และเจออะไรที่น่ากลัวนะครับ นั่นก็คือพญานาคนะครับ
ซึ่งสามล้อแบบนี้เราก็จะมีภาษาถิ่นนะคะ เพราะว่าที่มุกดาหารเราล้ำกว่านั้น เราจะเรียกว่า
ตรงนี้นะฮะเขาเอาขวดน้ำมาวางบนฟุตบาทนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ
ร้านที่เป็นไฮไลท์ของเตยในวันนี้ก็คือถุงใหญ่มากอันนี้เท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้ใช่แบบเป็นพวกแบบมาม่าเผ็ดอะไรป่ะ
นี่นะครับอดัมเจออะไรที่ชอบมากนะครับ คือแหนบนะฮะแหนบคืออะไรครับชายแดนธรรมชาติคืออะไรครับ ก็คือแม่น้ำโขงหรือที่ฝรั่งออกเสียงว่า
เฮ้ย มีโค้กโคล่ารสเผ็ดนี่เพิ่งเคยเห็น
จะบอกนะครับว่าถ้ามาเที่ยวมุกดาหารนะครับมีหนึ่งที่ที่ห้ามพลาดนะครับ ไม่มาก็ถือว่ามาไม่ถึงมุกดาหารนะครับ You've got to come to the Indochina Market ตลาดอินโดจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของกินเยอะแยะไปหมดครับ
ที่เราเรียกว่าท่าด่านก็เพราะว่าตรงนี้มุกดาหารมันเป็นจังหวัดชายแดนของประเทศลาวนะคะ ก่อนที่เราจะมีสะพานข้ามไปเมืองลาว เราจะต้องมานั่งเรือ ซึ่งตัวนี้แหละที่เขาเรียกว่าท่าด่าน เพราะว่าที่นี่คือท่าเทียบเรือท่าข้าม เอาไว้ข้ามไปประเทศลาว ก่อนที่จะมีสะพาน
ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อันดับแรกนะคะ เมื่อมาถึงมุกดาหารเราก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยนะคะ อันนี้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่ว่าน้องเขาแบบค่อนข้าง friendly มาก ก็จะเห็นว่าคนมุกดาหารเนี่ย friendly ไปยันแมว <laughs> อยู่ที่จังหวัดอื่นๆ ใช่ไหมคะ อาจจะมีรถสองแถว ถ้าเราไปเชียงใหม่เราก็จะมีรถแดง สิ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาอีกอย่างหนึ่งก็คือสามล้อค่ะซึ่งสามล้อแบบนี้เราก็จะมีภาษาถิ่นนะคะ เราไม่เรียกว่าสามล้อค่ะ เพราะว่าที่มุกดาหารเราล้ำกว่านั้น เราจะเรียกว่าสกายแลบแลบแลบแค่ชื่อก็คือล้ำมาจากท้องฟ้าแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นคนท้องถิ่นจริงๆจะเรียกว่าอีแลบเราจะนั่งอีแลบไปนู่นมานี่
นี่ครับผมเจออะไรแปลกๆนะครับตรงนี้นะฮะเขาเอาขวดน้ำมาวางบนฟุตบาทนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ
เอาไว้กันน้องหมาน้องแมวฉี่ใส่รถฉี่ใส่ล้อรถครับ
อ๋อครับผมจะเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านก็ได้เนาะ
ชาวบ้าน ใช่
โอเค ฮ่าฮ่า เรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกวันครับ
Ugh.
What is it?
It's a race car.
A race car?
Yeah.
Cool. Is that what you want to get?
Yes.
ถ้าออสตินอยากซื้อก็ต้องพูดไทยกับแม่ค้านะ
Okay. อย่างนี้
ถามพี่เขาว่าเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
นู่นพี่เขาคนนู้น
อันนี้ลดได้ก็แค่300ถ้วนครับ
300ถ้วนไปบอกได้ดีว่ากี่บาท
How much is it, Austin? 300เท่าไหร่นะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Three
30,
พัน
Three.
300.
Yeah, okay. Okay, do you have any money?
It's a robot. Where's your money?
Daddy, you have to buy.
ออสติน มีตังค์หรือเปล่าครับเนี่ย
Can Daddy, you need to buy it.
Nope.
Yes.
<laughs>
300.
เตยซื้ออะไรเหรอ
อันนี้ก็ต้องเป็นก๋วยจับยวนนะคะ มุกดาหารเนาะก็ก๋วยจับยวนก็เลิศเลิศ original คุณป้าเข้ามาเองจากฮาลองเบย์ของแท้ฮาลองเบย์อยู่แค่มุกดาหารนี่เอง ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยค่ะ
ไม่มี
ขอตังค์ด้วยค่ะ ร้านที่เป็นไฮไลท์ของเตยในวันนี้ก็คือทาดา ของฝากของกินนะคะ ก็จะชอบอะไรที่แบบว่าเป็นแบบขนมกรุบกรอบอะไรต่างๆนี้เดี๋ยวจะซื้อไปฝากเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆที่ออฟฟิศกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวเอาอะไรไปบ้างแบบเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกคุกกี้ช็อกโกแลตเยลลี่ นี่แม่ค้าสาวสวยนะคะ ร้านนี้วันนี้มีอะไรแบบว่าพี่จะซื้อไปฝากเพื่อนๆที่กรุงเทพได้บ้างคะ
อุ้ยเยอะเลยค่ะ พี่ชอบแบบขนมขบเคี้ยวหรือว่าเป็นผลไม้
Chocolate.
ขนมขบเคี้ยวเนี่ยเนาะพวกช็อกโกแลตพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลย อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นบ๊วยค่ะ เรารวมรสให้แล้วมี10กว่ารสเลยค่ะในนี้
โอ้โห ถุงใหญ่มากอันเนี้ยเท่าไหร่ถ้าเป็นแบบนี้
อันนี้1 กิโลค่ะ แค่100 บาท
100 บาท อันนี้ไงที่เขาฮิตกิน ปกติถ้าแบบว่าขายอยู่ตรงนี้นี่มีนักท่องเที่ยวแบบที่เป็นฝรั่งเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ แต่ว่า
แต่ก็มีมาบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วปกติไหมคะได้ใช้ภาษาอังกฤษขายของเยอะไหม
A little bit.
A little bit อ่ะ
อย่าม้วนภาษาอังกฤษใส่หนูนะ
เท่าไหร่อะไรยังไง
ได้ค่ะนิดนึงนิดนึง โอเค How much is this? ซ้อมซ้อมเราซ้อมเผื่อวันหนึ่งมีฝรั่งเข้ามา
150.
150 baht. Okay, I'll take this. And also, Austin, is there anything that you want?
How much?
How much? 60.
Ah, 60.
Yeah.
60 baht. Do you want it?
You can หมุน ได้
You can หมุน you can twist that, Austin.
I can't.
Do you want it?
Yes.
Say, I'll take one.
Take one.
I will take one.
Okay, thank you.
Okay.
โอเคเลยค่ะ เฮ้ย อันนี้ใช่แบบเป็นพวกแบบมาม่าเผ็ดอะไรปะ
เป็นมาม่าเผ็ดไมโลเผ็ดที่สุดในโลกค่ะ
เผ็ดที่สุดในโลก อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันมันฝรั่งค่ะ
เฮ้ย น่าสนใจมาก แล้วมีอะไรอีกเผ็ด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 
นี่เลยค่ะเซ
เซตนี้เหรอ
ตเผ็ดที่สุดในโลก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นโค้กเหรอเป็นโคลา
ค่ะนี่เป็นโคลาเผ็ดที่สุด
เฮ้ย มีโค้กโคลารสเผ็ดนี่เพิ่งเคยเห็น ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องซื้อไปแล้วเดี๋ยวมีกินรีวิว มีกินรีวิว โอ้โห ร้านของฝากร้านนี้เรียกได้ว่าถ้ามาเดินตลาดอินโดจีนนี่ต้องมานะอ่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณน้องเจ้าของร้านฝากร้านนิดนึงเนาะ
ค่ะ ฝากร้านขนมของฝากมีของฝากนำเข้าหลายอย่างเลยค่ะ
คะอยู่ตรงไหนคะของตลาด
อยู่หน้าวัดยอดแก้วเลยค่ะในตลาดอินโดจีนมุกดาหารนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่นะครับอดัมเจออะไรที่ชอบมากนะครับ คือแหนบนะฮะ <laughs> แหนบคืออะไรครับคือ tweezers tweezers เพราะว่าบางทีอดัมก็มีขนนะฮะที่อยากดึง แต่มันมาเป็นชุดเลยครับ เป็นกรรไกรเป็นที่ตัดเล็บ some toenail clippers, some fingernail clippers, some scissors and some tweezers 170 บาทเองครับ 170 บาท อะไรจะถูกขนาดนั้นต้องซื้อ โอเค ไม่ต่อราคาด้วยครับ โอเค ตอนนี้อดัมพาทุกคนมาที่วัดภูมโนรมนะครับ และเจออะไรที่น่ากลัวนะครับ I see something that's a little bit scary นั่นก็คือพญานาคนะครับ ซึ่งพญานาคตัวนี้มีชื่อว่าพญาศรีมุกดานะครับ ซึ่งอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าพญานาคภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ไม่ยากครับ พูดตามอดัมครับ พญานาคแง่ก็จะเรียกว่า a big snake ก็รู้เรื่องนะครับ แต่คำที่ใช้ที่อาจจะใกล้เคียงกว่าก็คือ a serpent. Look at that huge serpent. หรือจะเป็นมังกรนะครับ มังกรก็คือ dragon. Hey Austin, come here. What do you see? What is that? Say it's a serpent.
It is a serpent.
Yeah, serpent นั่นแหละครับ คือพญานาคนะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็คือประเทศลาวนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็แน่นอนประเทศไทยครับ แยกด้วยชายแดนธรรมชาติคืออะไรครับ ก็คือแม่น้ำโขง หรือที่ฝรั่งออกเสียงว่า the Mekong River นั่น และนั่นก็คือทริปของเราที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ And that was our trip to มุกดาหาร province. It was a blast. สนุกมาก ๆ จริง ๆ ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ซับตะไคร้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ